สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ ฝนตกหมดคืนครับ มื้อคืนนี่ โอ้ย ตกคักตกแน่ มันหน้าฝนหรือหน้าร้อนนี่ สังกะสีปลิวหมดครับ สังกะสีเล้าไก่ ตกซื่อๆ บ่ว่าดอก ตกแล้วลมนี่ติ คอกนี้กำลังเป็นหนุ่ม ไล่จิกกันเหรอ คอกนี้เก้าโตกัน ประมาณ 3 เดือน คอกนั้นสามโต โตแม่หนึ่ง โตเถิกสอง 4 เดือน กำลังเป็นหนุ่มน้อย แม่นี่ 12 โต เสียโตหนึ่ง เหลือ 11 โต อันนี้ก็เหลือสามโต อิหยังกินมันบุนี่ หนูเฮากระรอกไว้กินมัน เบื่อนกพิราบนี่แหละครับ หลายคัก ยามเช้ามาวานเข้ามาไก่มัน มาแตกตึมๆ มากินข้าว มันก็สิสู้กันแต่น้อยแท้ ตีกันแต่น้อยแท้ แม่นี่ก็เก้าโต เสียโตหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือแปด บักม่วงหล่นเมิดอะหล่น ลมพัด บักม่วงหลายๆ สองตัวนี้ก็เป็นหนุ่มแล้วครับเนี่ย เท้าแดงสองตัวนี่ ขนคอขึ้นเต็มอยู่ สองตัวพี่น้อง ปลาค่อหลายครับ ฝนตกมันไหลสวบปลาน้อย จวบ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 อยู่ เอาเบ็ดตกมันก็บ่กิน คนบักม่วงน้อยหล่นเต็มอยู่ครับ ปลาคอสวบบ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 บอยู่ ผมปล่อยปลานั่นไว้นำปลากด ปลากดกับปลาตอง แม่มันไล่กินปลาน้อยหมดแล้วบ่ อันนี้แม่มันไปไสนี่ ไล่ไก่น้อยแล้วแม่นี่ มันสิถิ่มลูกมันล่ะ เอ้ยนกพิราบนี่แม่นหลายครับ ตื่นเช้ามาบรรยากาศดีขนาดครับนี่ โอ้บรรยากาศสดใสเลย พอฝนเพิ่นตกเมื่อคืน โอ้เหลียวไปเห็นแต่เขาใหญ่ครับล่างๆ นกไอ้นั่นก็หลายครับนกกวัก นกกวักเต็มอยู่ ไก่น้อยรุ่น4 เดือนหัดขันแล้วครับนี่ แดดมันส่งสิออกเร็วอยู่ดอกมื้อนี้ พอหมอกเริ่มลงแล้วพูนวาง เขาใหญ่ล่างๆหมอก ขาวโพลนแล้ว ลมพัดสังกะสีเปิดไปข้างหนึ่งนะ แม่นี่ให้ตัวเทิกหลายโตอยู่ บักขาว ไปแล้วครับบักขาวส่งไปนราธิวาสเมื่อวานนี่ครับบักขาว เพิ่นว่าเอา3 โตครับ ส่งบักขาวไปแล้วตัวหนึ่งนี่ครับอีก2 ตัวนี่ไว้ส่งเพิ่นนี่ บักสา ครับบักแดงนี่ครับบักแดงนี่คอกบักสาครับ มาใหม่ ไว้ส่งไปเพิ่น รอเพิ่นกลับมาจากมาเลกันเพิ่นไปมาเลอยู่ นี่ครับก็เหลือบักแดงครับบัดนี้ เหลือบักแดง เหลือบักสา นี่บักแดง ผู้เกิดบัก ขาวปั๊มมาแล้วครับบักนี่ ปั๊มมาเมื่อก่อนนี่ อันนี้ล่ะ ข่อย ตัวนี้มันสู่ไก่แล้วเด้อครับนี่ มันสู่ไก่มันเลาะๆไก่แล้วครับเนี่ย ควายตัวนี้ประมาณ27ครับเนี่ย มันเริ่มสู่ไก่แล้ว นี่บักแดง บักแดงนี่23แต่ว่าร้อยสูง คอกบักแดงนี่เหลืออีกตัวหนึ่งครับ เหลือบักเขียวอีกตัวหนึ่ง เขียวนั่นก็สิ บ่สูงส่ำนี้ครับบักเขียวแต่ว่าสิน้ำหนัก สิหนักกว่าบักแดงครับ ลำใหญ่ครับนี่ ลำใหญ่ๆ แม่นๆเขาได้สองข้อครับ ลำบ่ต้องห่วงเลยครับนี่ ต่อกำลังงาม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม อย่าลืม กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ในเด้อครับ เข้ามารับชมเข้ามาติดตามกันเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม